ทำการจัดจานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นจัดถาดเหลี่ยมกันเลยนะครับ ถาดเหลี่ยมเก่าๆของในครัว มีผักเคียงแล้วนะครับ คือน้ำพริกรูปแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับผักรูปแบบนี้ ซึ่งจะเป็นผักกรอบเป็นผักเป็นลูกนะครับ ไม่ใช่ผักยอดผักใบนะครับ ตอนนี้มีบวบงู บวบงูแบบสั้นเนาะ ถั่วพูครับ มะเขือต้ม แล้วก็บวบหอมต้มนะครับ ซึ่งเนี่ยแบบเนี้ยผักรูปแบบเนี้ยจะเข้ากับน้ำพริกรูปแบบนี้มากเลย วันนี้เราจะยกสำรับไปกินกับครอบครัวนะครับ ก็จะไปกินกับแม่กับน้องสาวที่บ้านนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดู แต่ถ่ายตอนตำให้ดูแบบเต็มที่เลยนะครับ ทำตามได้แน่นอน อร่อยแน่นอนครับผม สวัสดีครับ เกษตรลงพุงนะครับ ช่องเกษตรที่ไม่ได้เน้นเรื่องเกษตร แต่เน้นเรื่องกินนะครับ เราจะเป็นการเน้นเรื่องกินเรื่องอาหาร ที่ได้จากภายในสวนเกษตรของเราเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีเมนูง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่ายนะ แต่เป็นเมนูเรียกว่าอะไรอะ นัวอร่อย จัดจ้านถึงใจแน่นอนนะครับ นั่นก็คือน้ำพริกปลาร้าปลาย่างนั่นเอง ไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม ไป สิ่งนี้ก็คือการคั่วหอมกระเทียมนะครับ ผมจะคั่วเฉพาะหอมกับกระเทียม หอมกับกระเทียมเท่านั้นนะครับ วันนี้สำหรับน้ำพริกปลาย่างเนี่ย คั่วเฉพาะหอมกับกระเทียมเท่านั้น แต่พริกนะครับ พริกทำไมไม่คั่วล่ะทำไมไม่เอาพริกลงคั่วด้วยในเมื่อจะตำน้ำพริก ผมใช้น้ำพริกป่นนะครับ ซื้อมาจากตลาดที่เขาป่นและคั่วมาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคั่วพริกกับลงไปพร้อมกันด้วยเนี่ย มันจะมีกลิ่นฉุนมากนะครับ ถ้าเป็นบ้านอยู่ในเมืองเนี่ย อาจจะโดนข้างบ้านบ่นด่าได้นะ เพราะบ้านเราติดกันเนาะแต่อยู่บ้านนอกอย่างผมจริงๆคั่วได้แหละครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความต้องการที่จะมาบอกกันว่าทำยังไงถึงจะสามารถใช้วิธีการตำพริกคั่วเนี่ย จะต้องใช้วิธีการยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความอะไรล่ะเขาเรียกอะไร เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านเพราะความฉุนความเหม็นจากการคั่วพริกนะครับ ดังนั้นเราจะคั่วแค่เพาะหอมกระเทียมอ่ะตอนนี้หอมกระเทียมได้ที่แล้ว เดี๋ยวไปย่างปลากันต่อเลยครับ พักไว้ก่อน ต่อไปก็มาสับปลาร้านะครับ สับปลาร้าเลย ปลาร้าสับเรียบร้อยครับ สับปลาร้า ละเอียดขนาดนี้แล้วนะครับ ใส่ใบตองห่อเลยครับผมเพื่อที่จะนำไปย่างต่อนะครับ ใบตองนี้เช็ดล้างทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว หลายชั้นหน่อยหลายชั้นหน่อยเผื่อกันไหม้ไว้นะครับ อ่ะ เอาไปย่างเลย นำมาย่างพร้อมปลาช่อนเลยนะครับ ปลาช่อนก็ใช้เป็นปลาช่อนไซส์เล็กนะครับเป็นปลาย่างผมย่างทั้งเกล็ดไม่ทาเกลือนะครับ แต่จริงๆ จะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้นะครับจะเป็นปลาทู หรือให้ง่ายที่สุดปลากระป๋องนะครับที่สามารถหาได้ถ้าอยู่ในเมืองนะ แต่อยู่บ้านนอกอย่างผมก็ ไอปลาพวกนี้เป็นปลานาครับมันเป็นฤดูเกี่ยวข้าวทำนาอยู่แล้วน้ำแห้งน้ำขอดก็จะมีปลาพวกนี้สามารถหากินได้ง่ายนะครับ ก็จะใช้ปลาไซส์นี้มาย่าง เดี๋ยวเราไปดูตอนย่างปลาร้าเสร็จแล้วก็ ย่างปลาสุกแล้วกันเลยทีเดียวแล้วก็จะตำให้ดูเลยนะครับ กลิ่นปลาร้าย่างนี่หอมจังเลยนะครับ ปลาช่อนก็สุกได้ที่แล้วปลาร้าย่างก็สุกได้ที่แล้วเราไปตำน้ำพริก ปลาย่างปลาร้าปลาย่างกันเลยนะครับ วัตถุดิบมีไม่มาก หอมกระเทียมที่คั่วไว้แล้วเรียบร้อยใส่ลงไปครับ พริกป่นที่เล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นพริกป่นที่ผ่านการคั่วมาแล้วนะครับ เราตำง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องมาทนฉุนทนแสบร้อนจากการคั่วพริกเองนะครับ แกะถุงพลาสติก ซื้อมานี้จำนวน 5 บาทนะครับ ใช้ไปเลยหมดเลยแหละครับผมใช้หมดเลย ผมกินเผ็ดครับ หลังจากนั้นทำการตำครับ หอมกระเทียมเพราะว่ามันสุกแล้วเนี่ย มันจะอ่อนนุ่มเละตำง่ายอยู่แล้วครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ไม่ต้องยกสูงนะครับ เพราะว่า เราอาจจะยังมีน้ำหลงเหลือแล้วน้ำอาจจะกระเด็นได้นะครับ ซึ่งถ้าเรายกสากในการตำเรายกสากสูงเนี่ย น้ำที่กระเด็นมาใส่เรานะครับ อาจเข้าตาได้เนี่ย แสบร้อนมากๆนะครับ ร้องไห้กันเลยทีเดียว ตามต่อไป ตามต่อไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ นะสีสันน่ากินทีเดียว นะครับเนี่ยเละแล้ว เป็นสีสันที่ดูอันตรายสุดๆเลยนะครับ สีสันน่ากลัวไหมล่ะ เฮ้ยน่าจะแสบตูดทีเดียวเชียว <laughs> เผ็ดแสบตูดกันเลยครับ แต่เดี๋ยวเราใส่ปลาร้าลงไป กับปลาช่อนย่างลงไปนะครับ หรือปลาอื่นก็ได้ถ้า คุณหาปลาอื่นได้นะครับ จะเป็นปลาดุกย่าง จะเป็นปลาทูย่าง หรือจะเป็นปลากระป๋องก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับสูตรเอาอาจจะไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ แต่ปลาร้านี้ของชอบของครอบครัว ครับ นี่คือปลาร้าย่างนะครับปลาร้าสับย่างนะครับ กลิ่นหอมทีเดียวครับ อย่างน้อยเขาก็ลบความคาวออกไปได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ มีกลิ่นหอมมีรสชาติที่ แล้วแต่คนจะชอบครับ แต่ผมว่า ปลาร้าสดผมก็กินได้ปลาร้า สุกผมก็กินได้นะครับ เหนียวหนึบแล้วนะครับเหนียวหนึบข้นเลยครับตอนนี้นี่ เท่านี้บ้านผมก็สามารถใช้เป็นน้ำพริกกินได้แล้วนะครับ อย่างนี้จะเรียกว่าน้ำพริกปลาร้านะครับ แบบที่บ้านนะครับ แบบแถวนี้นะครับไม่รู้ที่อื่นเขาจะตำแบบนี้หรือเปล่าน้ำพริกปลาร้าแต่ที่นี่จะเรียกว่าน้ำพริกปลาร้าแล้วนะครับเนี่ยเพียงพอ แต่ว่าพอนำไปกินเขาก็จะ ละลายด้วยน้ำอุ่นให้มันดู จางลงให้มันดู อะไรครับ เป็นน้ำน้ำมากขึ้นนะครับ แต่ผม เพิ่มเติมด้วยปลาช่อนย่างนะครับ แบะหลังนะครับแบะไปที่หลังอย่างนี้นะครับเพราะเราย่างทั้งเกล็ดเนาะ ฉีกออกเนี่ยครับจะเห็นเนื้อขาวๆเข้าข้างใน จะเห็นเนื้อขาวๆเข้าข้างในอย่างนี้นะครับ ใช้ช้อนตักเอาเฉพาะเนื้อนะครับ เราไม่เอาเกล็ดเขาครับ ตักเฉพาะเนื้อขาวๆเนี่ย ใส่ลงไปแต่ถ้ามันไม่ร้อนก็ใช้มือก็ได้ก็ดีนะครับใช้มือมันจะ ละเอียดกว่านะครับ แล้วเราจะได้เลือกเอาก้างทิ้งด้วยได้ด้วยนะครับ ไม่เอาก้างนะครับ ใส่เนื้อขาวๆลงไป ที่ผมย่างทั้งเกล็ดอย่างนี้นะครับ ไม่คลุกเกลือแล้วย่างทั้งเกล็ดนะครับ คือผมต้องการให้เนื้อปลาเขายังคงความชุ่มชื้นไว้ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าพอเราตำไปแล้วเนี่ย น้ำพริกของเราจะเข้มข้นนะครับ และเราไม่ต้องไปละลายน้ำอุ่นเพื่อที่จะ กินนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าความเค็มและความจุยซี่ได้จากน้ำปลาร้าได้จากตัวปลาร้าอยู่แล้ว ทีเนี้ย ความเผ็ดร้อนเขาก็จะน้อยลงนะครับ พอใส่เนื้อปลาลงไปตำเนี่ยความเผ็ดร้อนของเขาก็จะน้อยลงนะครับ เป็นไงครับตัวน้ำพริกเยอะขึ้น สีสันซอฟลงจากสีระดับ devil เมื่อกี้นะครับระดับปีศาจเมื่อกี้ก็ ลดลงไปนะครับลดลงไป แต่รสชาติระดับ angel แน่นอนนะครับระดับนางฟ้าเอ้ย ทีนี้ก็ไปเตรียมตัว เตรียมผักเคียงได้เลยนะครับได้แล้วกับข้าว น้ำพริกนี้นะครับ สามารถเก็บไว้กินได้หลายวันนะครับ ถ้าแช่ตู้เย็นก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามัดถุงแน่นๆนะครับ ตำเสร็จมัดถุงแน่นๆ หรือซีลสุญญากาศได้ก็ดีนะครับ จะสามารถเก็บได้เป็นเดือนนะครับ เก็บไว้กินได้เป็นเดือนหรือใส่กระปุกนะครับ แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้เป็นเดือนถ้าตำเยอะๆนะครับ แต่วันนี้ตำแค่นี้พอนะครับ เนี่ยน้ำพริกหนึ่งถ้วย แต่เป็นน้ำพริกถ้วยใหม่นะครับ ไม่ใช่น้ำพริกถ้วยเก่า ทำการจัดจานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นจัดถาดเหลี่ยมกันเลยนะครับ ถาดเหลี่ยมเก่าๆของในครัว มีผักเคียงแล้วนะครับ คือน้ำพริกรูปแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับผักรูปแบบนี้ ซึ่งจะเป็นผักกรอบ เป็นผักเป็นลูกนะครับ ไม่ใช่ผักยอดผักใบนะครับ ตัวนี้มีบวบงู บวบงูแบบสั้นเนาะ ถั่วพูครับ มะเขือ มะเขือต้ม แล้วก็บวบหอมต้มนะครับ ซึ่งเนี่ยแบบเนี้ยผักรูปแบบเนี้ยจะเข้ากับน้ำพริกรูปแบบนี้มากเลย วันนี้เราจะยกสำรับไปกินกับครอบครัวนะครับ ก็จะไปกินกับแม่กับน้องสาวที่บ้านนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดู แต่ถ่ายตอนตำให้ดูแบบเต็มที่เลยนะครับ ทำตามได้แน่นอน อร่อยแน่นอนครับผม สวัสดีครับ